กราบสวัสดีน้อยน่ารักทุกท่านครับกลับมาให้ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้นะครับจะพามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับเอาไว้ถล่มอีไก่เหลืองสุดป่วนนะครับบางคนแบบเรียกไก่เวนอะไรก็แล้วแต่นะครับอีไก่ปอมๆมันนะฮะ deck นี้นะครับคุณไม่ต้องห่วงถึงแบบความป่วนของไก่ปอมๆนะครับคือไก่ปอมๆนี้แบบเป็นขนมหวานสำหรับคุณแน่นอนนะครับและมันก็สามารถสู้ EX ใบอื่นได้ครับฉะนั้นหมายความว่าสำหรับพี่แล้ว deck นี้เป็น deck ที่พี่จะใช้ไต่ rank ได้แบบนิ่งมากๆครับและถ้าคุณลองไปปรับดูจะดีมากๆนี่ครับตอนเนี้ยคุณจะเจอครับคนจะใช้แบบอีตัวสิงโตครับหรือสิงโต Solgaleo ของเราเนี่ยนะครับคู่กับอีนกเหล็กครับที่ติดหนึ่งจี้ตีห้าสิบถ้ามันมี item ที่แบบติดตัวมันถูกไหมแต่การ์ดแก้ทางมันมาเยอะครับแล้ว damage มันทำได้แค่ห้าสิบครับเพราะฉะนั้นมันแค่นั้นมันฮิตใครไม่ได้ครับ damage มันไม่พอครับ damage หลักของคุณจะเหลือแค่ตัวสิงโตครับฉะนั้น deck นี้ครับจะทำให้คุณมี damage หลักถึงสองตัวด้วยกันนะครับคือคุณจะมี damage จากสิงโตครับแล้วคุณมี damage จาก Snorlax ครับ Snorlax เนี่ยนะครับเป็น pokemon ครับหนึ่งดาวเลยครับคือแบบมันเป็น pokemon basic ครับนะฮะคุณจะสังเกตเห็นว่ามันเป็น pokemon แบบเฉยๆพื้นๆเลยนะฮะแล้วมันมีเลือดหนึ่งร้อยสี่สิบ ตีหนึ่งร้อยใช้ถึงสี่จี้แต่ถ้าคุณมีพี่ Barry ของเรานี่ครับมันจะใช้สองจี้ตีหนึ่งร้อยนะครับแต่ปัญหาของ Snorlax อีกอันนึงครับนั่นคือเมื่อมันขึ้นไปแล้วแม่งนิ่งครับรอเขาตีจนตายครับ แต่พอการมาของพี่สิงโตครับด้วย ability ของเขาที่มันสามารถเรียกตัวเองขึ้นไปแลกกับมอนแถวหน้าได้ครับต่อให้ Snorlax มันจะหลับอยู่หรือไม่พอหนีมันแลกได้หมดครับเพราะฉะนั้นจุดอ่อนของ Snorlax ในการหนีหายเลยครับ นะครับแล้วไอ้ตัว Solgaleo เนี่ยพอมันขึ้นไปมันใช้แค่สองจี้ครับถ้ามันขึ้นไปแล้วครับคุณยังมีเวลาในการเอาจี้มาแปะ Snorlax ครับถ้าสิงโตคุณตาย Snorlax ยังขึ้นไปตีได้อีกหนึ่งร้อยครับยังมี damage วัดใจอยู่ครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับและค่อนข้างนิ่งนะครับตัวสิงโตด้วยตัวของมันเองนะครับมันมี Rare candy มาช่วยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะแปลงร่างได้ง่ายมากนะครับเช่น line up ของเราจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราจะใช้ร่างแรกครับคอสม็อกสองตัวนะครับร่างสองใส่หนึ่งร่างสามใส่สองครับนี่คือ concept เดียวกันกับ Charizard ที่พี่บอกเลยครับสอง หนึ่ง สองนะฮะ Snorlax ใส่สองใบนะครับโปเกบอลใส่ไว้สองนะครับเพราะว่าคุณมีมอน basic ที่เยอะมากนะครับ pokemon คอมมูใส่ไว้ใบเดียวครับจริงๆอยากใส่สองนะฮะแต่อย่างที่บอกครับการ์ดไม่พอครับเพราะฉะนั้นใส่ไว้หนึ่งนะครับ Rare candy นะครับยังไงก็ต้องมีติดนะครับใส่สองใบนะครับสำหรับ deck ที่แปลงร่างขั้นสองนะครับ Poison Barb นะครับหรือเข็มพิษของเรานะครับบางคนจะบอกว่าพี่ ทำไมมึงไม่ใส่หมวกกันน็อกนะฮะ แบบนี้หมวกกันน็อกเนี่ย มันโป้งยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบถูกไหม แต่พิษเนี่ยข้อดีของมันคือตัวไหนที่ตีแล้วมันโดนเรื่อยๆ turn ละสิบ สิบ สิบ turn เขาโดนสิบผ่าน turn เราโดนสิบครับพูดง่ายๆมันก็คือหมวกกันน็อกกันแหละครับเพียงแต่แค่ว่าถ้าสมมุติ ตัวที่มาตี Snorlax ติดพิษไปแล้วครับคุณเอาสิงโตโดดขึ้นไปไอ้บ้านั่นยังติดพิษอยู่นะนอกจากเขาจะถอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากนะส่วนตัวพี่มองว่าดีกว่าหมวกกันน็อกอีกนะครับสำหรับ deck นี้นะครับเพราะฉะนั้นใส่ไว้จริงๆอยากใส่สองนะแต่พี่เอาออกครับเพราะพี่ trade ด้วยการใส่ไอโอโนเข้าไปครับ ไอโอโนเนี่ยยังไงก็จำเป็นครับคือบางทีแบบแม่งไม่ขึ้นจริงๆครับมันจะมีช็อตมือบอดแบบบอดหนักๆครับคุณต้องใช้ไอโอโนช่วยครับ นะฮะไอโอโนคือการ์ดพลิกชีวิตของคุณจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมีนะครับ Professor Oak ยังไงก็ต้องใส่สองนะครับ Barry ยังไงต้องใส่สองนะครับเพราะว่าคุณมี Snorlax นะครับไซรัสใส่ไว้หนึ่งนะครับเพราะ damage ของคุณหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยบางทีมันไม่ one shot ครับแล้วทำให้เขาหนีได้คุณต้องเรียกมันกลับขึ้นมาตีนะฮะยังไงคุณต้องมีไซรัสนะครับ Pokemon Center Lady ครับบางคนถามพี่ทำไมมึงใส่ใบนี้ทำไมมึงไม่ใส่เป็นแบบน้องฮิวหกสิบนะครับเพราะว่าพี่สิงโตเราเป็นร่างสามทำไมไม่เอาการ์ดแบบฮิวหกสิบมาใช้ แบบนี้นะครับหกสิบเนี่ยมันฮิวได้แต่สิงโตครับมันฮิว Snorlax ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเอาแบบเป็นกลางเลยนะแบบเป็นกลางๆเลยนะพี่เลยว่า Lady ดีกว่านะครับสำหรับ deck นี้นะสำหรับ deck นี้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วพี่มองว่า Lady ดีกว่านะครับแล้วมันก็ยังสามารถรักษา status แบบติดพิทรงพิเศษติดพิษติดนู่นติดนี่ได้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วพี่ว่า deck นี้ใช้แบบนี้ดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้น concept deck นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับคือถ้าสิงโตออนไลน์ได้รีบโดดขึ้นไปตีนะครับแล้วก็ Snorlax ลงมาแถวหลังเอาเป็นแบบตัว damage แถวหลังก็ได้นะครับ พยายามเลี้ยงจี้นะครับไว้ที่คอสม็อกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าคุณแปลงติดหนึ่งจี้ตีได้เลยนะครับ Snorlax ครับเลี้ยงไว้สามก็ได้นะครับหรือจะแค่สองก็พอแล้วแต่คุณแล้วแต่การตัดสินใจนะฮะเมื่อเราเข้าใจ concept แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay แล้วกันครับว่ามันโหดมันเหี้ยมขนาดไหนมันเก่งมันว้าวยังไงครับเมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันครับไปฮะ เจอต่อสู้นะครับ แพ้ทางด้วยอ่ะไม่เป็นไรลองดูครับลองดูครับ โอ้โห นี่กูเจอหมาบักใช่ไหมเนี่ย หยาบมากครับเจอหมาบักเนี่ย ผมต้องเคลียร์อีหมาบักนั้นให้ได้ก่อนนะครับ เลือดมันแค่ร้อยเดียวครับ แม่งเรียกพวกคอยดูเหอะแม่งเรียกการ์ด เรียกไหมเรียกไหมผมว่าเรียก โอเค จี จี ถ้างี้ จี จี บางคนบอกพี่หมาบักคืออะไรวะนะครับหมาบักคือถ้าเลือดฝั่งตรงข้าม มากกว่าเราครับแม่งตีร้อยหนึ่งครับคุณคิดดูสองจี้ตีร้อยครับ แต่ขอโทษทีน้องบังเอิญ บังเอิญพี่มันเด็กเทพอะหนู จี จี ดูคลิปเยอะเองอะดูคลิปเยอะ เออดู not donate บ้างนะ ไปฮะทุกคน บังเอิญว่า deck มันแรงครับโทษทีนะฮะ ไปครับอีกสักตาสองตานะฮะไปครับลุยครับ เริ่มก่อน อาจจะแพ้ตรงเริ่มก่อนนี้แหละทุกคน อ่ะเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูก่อนครับเป็นไรครับ โอ้โห แม่ง deck ทิมหลังไง แม่ง deck ทิมหลังไงเรื่องของเรื่องอ่ะ อืม นี่ แปะไว้ก่อน End turn ก่อนทำอะไรบ่ได้เลยครับ ผมกลัวใจเขามากเลยเทอมหน้าแม่ง Rare candy นี่แหละ อ้าวแสดงว่ายังไม่มีนะครับหาของใหญ่นะครับหาของใหญ่นะครับ โอเค อืม ผมควร Rare candy ใหม่นี่ทำอะไรได้วะ ผม ติดจี้ แล้วไง ผมแปลงร่างไปเลยดีกว่าเผื่อแม่งมีเปลี่ยนมงเปลี่ยนมืออะไรแปลกๆนะครับ ลงเลยลูก อืม เธอน่ารู้เรื่องนะครับ แสดงว่ามีครับนั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว ถ้าเขาตีเขาติดพิษนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะเล่นตัวไหนนะครับ โอเค ต้องโดดแล้วลูก ต้องเอาแล้วลูก โอเคเขายังโดนพิษอยู่เรื่อยๆนะครับเขาต้องเลือกนะครับว่าเขาจะตีรักษาพิษหรืออะไรก็แล้วเอาหมดจบ อย่างนี้จบครับ จี จี นะฮะ ตอนนี้คือผมต้องวัดใจแบบขั้นสุดเลยนะ สุดจริงจังนะเนี่ย ผมขอโซกาอีกตัวหนึ่งได้ป่ะ ขึ้นมาให้กูได้ป่ะ <laughs> เป็น Snorlax นะครับ อืม ลงไปก่อนนะฮะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ผมต้องวัดใจกับพี่ Barry ของผมนะครับ ตีครับตีครับตีครับ หวังว่าเขายังไม่มี Rare candy แล้วมีขั้นสุดอีกตัวนะฮะ ขอให้ไม่มีแล้วกันครับ ถ้ามึงมี Rare candy อีกกูก็ยอมอ่ะ โอเคยังไม่มี ไม่มี ไม่มี มอนหมดมอนหมด ล็อกกี้ ไม่มี เออ จบ นะฮะ ลุ้นซะเยอะเอ้า Barry ก็มาคือเมื่อกี้ตายก็ยังได้นะครับ ผมควรชนะแบบไหนดีวะ ผมอยากเล่นแบบเทคนิคอ่ะอย่าเลยตีตีป่ะอ้าว อะโธ่อีโน ให้พี่เลือกวิธีชนะของพี่ได้ไหมนะฮะ ไปครับทุกคนไปครับไปครับ คือมันโหดจริงนะคุณลองแบบไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับมันโหดจริงๆครับ deck นี้นะฮะแบบเรียกว่า perfect สุดละนะครับนกแบบ อีนกปัญหานะอีนกเวนน่ะนะครับคุณก็ชนะครับเพราะว่าคุณมี Snorlax หนึ่งตุ้มตายเลยนะฮะอ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนี่ครับ โอ้โหเจอ deck บ้านโตเขาให้นะฮะ ไม่ใช่ deck เดียวกันนะ เอ้ยคนละเวอร์ชั่นว่ะ อืมจั่วใหญ่เลยจั่วใหญ่เลย ขอ Barry ได้บอ มั่นใจว่า deck เดียวกันครับแต่แค่เขาเป็นเวอร์ชันสกามารีนะครับ นี่ไง นี่ไงแม่งแปะล็อกกี้แล้วไง นี่ไง ผมต้องการพี่แบร์ แต่ผมเรียกมาก่อน ผมต้องการพี่แบร์จริงจังว่ะ turn หน้าผมจะโดนห้าสิบ แล้ว ถ้าผมไปผมก็ได้แค่สามมันก็ไม่คุ้มป่ะอ่ะผม อย่างนี้กันดีกว่า โอ้โห หนักเลยว่ะหนักเลยว่ะ วัดแล้วครับต้องวัดแล้วครับ ผมต้องการ Barry จริงๆว่ะ ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ speed เลยครับ กี่ใบวะสิบใบ สิบใบสองในสิบสิบ สองในสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะผมเอาออกมาก่อน ผมเอาออกมาก่อนต้องมาจริงๆ เออเออ มันต้องแบบนั้น แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้คอมมูนะครับ เออ แต่ผม Barry ไม่ได้ไงเรื่องของเรื่อง Snorlax ลงไปดีไหม อย่าพึ่งเลยเผื่อมันไซเหมือนเปลี่ยนมือผมนะครับ Enter ครับ Enter ครับ ดูว่าติดจี้อันไหนนะครับ อ่ะเขาตีนะครับเขาตีนะครับ ได้ ผมจะทุบเขาแบบ ไปเรื่อยๆฮะ ดีไหม ผมควรสลับมือเลยไหมแบบเตรียมจบเกมครับ เนาะผมยังไม่ต้องฮิวครับผมควรสลับมือเลยครับ ผมไอโอโน่ทิ้งแม่งเลยครับ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ยความชั่วของมือเนาะ อ่ะ Snorlax มึงออกมานี่ ฮ่า เอางี้ Barry ละ เอ้ยผมไม่ได้เหรอวะ อ๋อยังไม่ได้นะครับอ่ะ end turn ครับ end turn ครับ ไม่มีผมว่าเขาไม่มีครับใบเดียวไม่ขึ้นหรอกโอ้ยเชี่ยแม่งแปลงสดว่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับจี้เขากระจายมากนะครับ อืม ผมต้องคอมมูก่อนแล้วครับ นี่กลับเข้าไปครับ มาแน่ๆแล้วล่ะ โอเคนะครับ เอ่อ ผมควรเก็บอันนี้ไว้นะครับ ผมมี Barry ถึงสองใบนะครับ แต่สิงโตผมจะตายบ่ได้แล้วใช่ปะ ผม Rare candy ก่อนเลยนะครับ เอาสิงโตลงไปนะครับ อ่ะ ผม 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 ผมแปะจี้ที่ใบนี้นะครับ แล้วผมก็ Barry หรือฮิล อ่ะ Barry นะครับ แล้วผมตีนะครับ ขึ้นอยู่ว่าใครเปิดก่อนนะครับ ถ้าเอาสิงโตขึ้นมาก่อนผมได้ตบสิงโตเขาก่อนนะครับผมก็จะชนะนะฮะ โอเคโดดเปล่า สิงโตเขาไม่โดดนะครับ เอานี้ขึ้นไปก่อนนะครับ อืม ติดจี้ครับ แล้วก็ติดผิดไว้นะครับ End turn ครับ เสียเส้นไปหน่อยไม่น่าจะโถมจี้ไปตรงนั้นอ้าวตีเหรอ ตีแบบนี้จีจีนะไอ้หนุ่ม ถ้าผมขึ้นไปผมฆ่าได้ เขาตีผมผมทนไม่ได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นแล้วยังไงผมก็ต้อง Barry ครับ แล้วฟอสจะเข้าตัวนั้นขึ้นมานะครับ ใช่ครับผมต้อง Barry ครับ โอเค ผมจะฟอร์สให้เขาขึ้นมาแล้วนะครับผมจะได้เปิดโซกาเขาก่อนนะครับ deck นี้ถ้าผมจำไม่ผิดเขาไม่มีซาบีน่านะครับ ผมไม่สนอยู่แล้วครับผมจำได้อยู่แล้วครับ ดูว่าเขาจะตีหรือเปล่านะฮะ โอเคโอ๊กไปเท่านั้นแหละเหลือห้าใบครับผมเหลือสามนะครับ มอนเขาหมดแล้วครับถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งตึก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 อ่ะเหลือร่างแรกครับ เฮ้ย อย่านานเด อย่านานดิไอ้นม โอ้โห นิ่งเลยอะ ถึงขั้นแบบมุดอุโมงค์เลยอะ เฮ้ยมึงเอาตังค์ที่เติมนี่ไปซื้อเน็ตหน่อยไหมหืม โอ้โห พ่อคุณลุนช่อง เชี่ยถึงขั้นออกเกมเลยอะ อ่ะตามนั้นนะครับดูเขาจะกลับมาหรือเปล่ายี่สิบวินะครับทุกคน อ่ะรออ่ะรออ่ะ อ่ะ ออกจากอุโมงค์ยังพี่ หึ นี่ชื่อญี่ปุ่นนี่อยู่ใต้ดินหรือเปล่ากำลังกลับบ้านหรือเปล่า ตอนนี้สองทุ่มนี่กำลังกลับบ้านหรือเปล่า อืม โอเคก็ตามนั้นนะครับทุกคน เอ่อผม ผมจำเข้าไปละ ผมจำเข้าไปแล้วครับ อ่าตีก่อนแล้วครับ ตีก่อนแล้วครับ อ่ะดูเขาว่ายังไงนะครับ นั่งรออีก เพลินเลยกู ก็ก็ตามนั้นครับทุกคนคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับ คืออย่างที่บอกครับ deck เนี้ย โหดกว่าอีนกห้าสิบอีกนกห้าสิบมันก็ได้แค่นั้นนะครับ แต่คือ Snorlax คุณแบบ one hit อ่ะคุณต้องเข้าใจ feel แบบ one hit อ่ะ one hit นะครับแล้วถ้าคุณเจอแบบอีนกกัน EX นะโอ้โห Snorlax แม่งทับทีเดียวแตกขี้แตก นะฮะเพราะฉะนั้น deck เนี้ยสำหรับพี่นะคือ top tier ในใจเลย นะครับคือ top tier ในใจเลยครับ Charizard อ่ะมันโอเคครับถ้ามันไม่เจอไก่ครับแล้วแบบคุณปรับ deck แล้วโอเคแต่ deck นี้คือแบบคุณเล่นได้ชิลๆสบายๆครับแม่งโหดจริงครับนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ